ช่วง News Update สนับสนุนโดย สนับสนุนการเดินทางโดย Ford Ranger แกร่งทุกงานเกษตร ช่วง News Update สัปดาห์นี้นะครับ เราได้รับเกียรติจากสำนักงานการท่องเที่ยวและกีฬาของจังหวัดสระบุรี ให้ทีมงานเรามาชมเสน่ห์ชาติพันธุ์ของสระบุรีครับ ในด้านศิลปะวัฒนธรรมตลอดจนวิถีชีวิตของชาติพันธุ์
ครับ โครงการ ส่งเสริมการท่องเที่ยวนะครับเชิงอัตลักษณ์เสน่ห์อัตลักษณ์ของชาติพันธุ์ของสลาดจังหวัดสระบุรีวันนี้นะครับก็ได้รับ การ ส่งเสริมจาก ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรี ท่านผลดำธรรมนะครับ มอบหมายให้สำนักงานการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดนะฮะเป็นผู้ดำเนินการโครงการครับวันนี้ก็ได้พา ท่านนักท่องเที่ยวนะครับสื่อมวลชนแล้วก็คณะ
ก็ถือเป็นเสน่ห์ยวนเนาะเสน่ห์เสน่ห์ของความเป็นเป็นอัตลักษณ์
เยี่ยมชมจาก ทั้งในจังหวัดสระบุรีและนอกจังหวัดสระบุรีนะครับ
ความเป็นวิถีแบบเรียบง่าย
เริ่มจากเช้าเราก็ไป
อะไรเงี้ยนะครับความงดงาม
กราบไหว้รอยพุทธบาท
เราก็เลยหลงรัก
จังหวัดสระบุรีนะครับ
ความเป็นเรียบเรียบง่ายแบบไทยยวนสระบุรีนะครับ
เสร็จแล้วก็ไปเที่ยวของชุมชน ไทยไทยพวนนะครับที่ ตำบลบ้านกับอำเภอหนองโดนนะครับ เสร็จแล้วเราก็มาแวะกินข้าวเที่ยงกันที่ ชุมชน หนองแกเป็นชาติพันธุ์ของเราแง้วนะครับก็มา ทานอาหารกลางวันแล้วก็ชมเยี่ยมชม กลุ่มของ บ้านโบราณนะครับสองร้อยปี
ต่อจากนั้นนะครับคณะของเราเดินทางมาดูศูนย์การเรียนรู้โครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริต้นแบบอำเภอพระพุทธบาทจังหวัดสระบุรีครับ
โครงการโคกหนองนาโมเดลเนี่ยมันมีประโยชน์ที่ว่า ทุกอย่างมันจะอยู่ในที่เดียวกันคือ ได้กินได้ใช้ แล้วก็ผสมผสาน ซึ่งแต่เดิม จะปลูกกันเป็นพืชเชิงเดี่ยวทำอะไรก็ทำอย่างเดียวทำนาทำไร่ข้าวโพด ถ้าเปลี่ยนมาเป็นโคกหนองนาเนี่ย รัชกาลที่เก้าท่านสอนว่าเราจะต้องปลูกผสมผสาน เพื่อให้พอกินพอใช้ได้ตลอด แล้วก็แบ่งปันได้ จึงเกิด โครงการโคกหนองนาโมเดลของพัฒนาชุมชน ซึ่งมาคอยแนะนำ แล้วก็พัฒนามาเรื่อยๆ จนขยายเนื้อที่เป็นสิบไร่แล้วมีพืชพันธุ์ทั้งหมดสามร้อยกว่าชนิดทั้งไม้ผลไม้ป่า แล้วก็ทำนาข้าวเลี้ยงปลานะครับ
และที่นี่ก็คือหอวัฒนธรรมพื้นบ้านไทยวน ซึ่งเกิดจากแรงบันดาลใจของท่านอาจารย์ทรงชัยวรรณกุล ซึ่งท่านอาจารย์ทรงชัยนั้นมีความต้องการที่จะอนุรักษ์และรักษามรดกของกลุ่มชาติพันธุ์ ไทยวนนั่นเอง
โครงการนี้ก็ถือว่าเป็นการโครงการที่เรารักษาวัฒนธรรมประเพณีของ
ผัวเจ๊กอยู่เจ๊กมาค้าขายด้วยได้ผัวกลับมาหรือก็
กลุ่มชาติพันธุ์ต่างๆนะฮะของสระบุรีซึ่งมีหลากหลายประมาณสิบสองชาติพันธุ์นะครับ
บางทีก็
ทั้งหมดแล้วก็เราก็เราก็
เพื่อนย้ายไปอยู่ที่ปากเพียวบ้างก็ไปได้ผัวที่ปากเพียวกลับมาบ้างนะฮะเพราะว่าตรงนี้
จะพยายามรักษาคงไว้ซึ่ง กิจกรรมภารกิจดีๆอย่างนี้ตลอดไปครับ
แบบริมน้ำป่าสัก นะคะแห่งนี้ที่มีความสวยงามความเป็นธรรมชาติ อยากสัมผัสบรรยากาศเหนืออยากทานอาหารเหนือไม่ต้องไปไกลถึง
ช่วง News Update สนับสนุนโดย สนับสนุนการเดินทางโดย Ford Ranger แกร่งทุกงานเกษตร